สวัสดีค่ะ ร้านมหาทรัพย์ไพบูลย์นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าค่ะ ตัวนี้นะคะสปริงเกอร์ตั้งพื้น เก้า ฟังก์ชันค่ะลูกค้า รุ่น สี่สองสามศูนย์เจ็ด นะคะ ยี่ห้อ Pumpkin หรือว่าเรารู้จักกันในนามของฟักทองนะคะ ตัวนี้นะคะใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้กลางสนามนะคะ ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส บวก พี พี นะคะ ทนทานต่อแรงกระแทกนะคะลูกค้า สามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้ถึง เก้า รูปแบบเลยค่ะลูกค้า แล้วก็เพิ่มความอเนกประสงค์นะคะ ต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เก้า ฟังก์ชันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้ในเพจมหาทรัพย์ไพบูลย์ค่ะ